ไปแล้วครับผมออกตัวมาแล้วไปเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้พี่น้อง มารอบนี้ได้เจอเทรลเลอร์นะครับหางปลาดูดิ สวยเลยอ่ะโอ้โห GXZ 360โอ้สวยสวยสวยหล่อๆเลยฮะ ดูสิ สุดจัด เขาจะย้ายรถขุดคันหนึ่งนะครับวันนี้ เนี่ยจะเอาคันนี้ไปทำงานที่อื่น นะครับ แถวนี้งานมันเริ่มบางแล้ว เนี่ย Sunny SY 204โอ้จะไปขึ้นไหน โอ้36คันนี้สวยมาก360ฮะ มาเขาจะเอาไปขึ้นตรงไหนเนี่ย นะครับพอดีมาถึงก็เขาจะย้ายรถตอนเช้าครับผม กะว่าจะมาถ่ายรถ10 ล้อเนี่ยนะว่าอัปเดตหน้างานหน่อยว่าไปถึงไหนแล้ว อู้ไปแล้วครับ หัวลากหัวลากโอ้ลื่นลื่นลื่น ไปดูหน่อยครับว่าเขาจะเอาขึ้นตรงไหน วันนี้มาได้เจอหางปลาด้วยครับ เทเลอร์ เสียชัยนะครับ ผู้รับเหมาอยู่นี่แหละฮะ โอ้ยางหลังเล็กมากเลยไอ้ยางเทเลอร์ดิ เบอร์เท่าไหร่เนี่ย ยาง900หรือยาง800หรือเปล่าครับเนี่ยเล็กมาก เนี่ยอันนี้ยางพัน โอ้สวยสวย โอ้ยหัวโยกเลย เบรกทีที่หัวโยกคงจะนิ่มหน้าดูผมว่า หัวสูงเนาะอีซูซุเนาะ หัวสูงมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูระบบแกทำมาละแกทำยังไง มีจอยอันนี้มาด้วย โอ้ เสียงนิ่มมากเลยอ่ะ นี่ฮะผมชอบเครื่องอีซูตรงนี้แหละมันนิ่มมาก นิ่มกว่าฮีโน่นะ ฮีโน่วิกเตอร์นี่ ผมว่าวาล์วเหมือนวาล์วมันเขกเนาะแต่ว่าอีซูนี่นิ่มมากเลยดิ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยอะ อ๋อต่อระบบไฟครับ นี่ขั้วแบต เดี๋ยวมาดูยางครับ ทำไมยางมันเล็กจัง อ๋อยาง750เองเนี่ย 9.5 R1 เฮ้ยไม่ใช่ R 17.5 หรอ อ๋อยาง950เนี่ยโอ้ทำโคตรเท่เลยอ่ะ เนี่ยต้องเอาจอยมาเสียบตรงนี้อ่ะ โอเคดีแท้ นะครับผม ยอด อ่ะป๋าแกจะเอาขึ้นแล้ว โอ้ไต่ขึ้นสบายเลยครับ โอ้เหล็กหนานี่แบบนี้ขึ้นสบายไม่มีอะไรรองเลยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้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  เนี่ยจุดนี้นะฮะสำคัญ ถ้าไม่นิ่งพอนี่อาจมี โยกหน้าโยกหลังอะเผลอๆหงายท้องได้นะครับ เรียบร้อยครับผม โอ้200ก็ตัวใหญ่อยู่นะ แต่มีใหญ่กว่านี้ฮะ215เหลือ3คันแล้วซานี่ เขาไปแล้วคันหนึ่ง ก็ไปไปมาๆครับเห็นเขาย้ายออกไปหลายรอบแล้วแล้วก็ย้ายกลับมาเหมือนเดิม อ่ะครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูตอนเขาวิ่งออกนะครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ ไปแล้วครับผมออกตัวมาแล้วไปเดินทางปลอดภัยครับผม